ไอ้แย่ก่อนแอก่อนตัดว่าทำระแดดแม่เย็น
One enemy remaining. One enemy remaining.
ฟูก่อนโต ก่อนจะเริ่มคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Valorant ในราคาถูกเข้าไวใน 5 นาที ถูกกว่าเติมเองตั้ง 10%เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีก เติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และไลน์ Richman Shop เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอากูเข้านะกูบอกเลยนะ เอากูเข้านะ เฮ้ย ไม่มี recon mid เลยเหรอ
เราเพิ่งเดินมาถึงอ่ะ
ใช่บัสมันเห็นเราบัส
เปิดกล่องมาเปิดกล่องมา
Reloading.
One
เก่ง
ตัวว่ายตัวว่าย
One enemy remaining.
สวยมา A ดีว่า มา A ดีว่า B เคลียร์แล้ว เอ้ย B ตัวหนึ่ง
Heaven heaven
ไอ้เป็นเฮียอะไรกระโดดไม่ขึ้นวะผม
เฮ้ยเมื่อกี้กูฉก duelist ไปสองตัวแบบใช้ได้ไหม
คมพี่ไอ้เหี้ยแอก่อนแอก่อนตัดว่าทำระแดดแม่เย็น
เฮ้ยเอามาฉกกูคืนเฮ้ยมาใส่กรอบมา
ตาย
ถ้า B อ่ะ B ไม่เกี่ยว
เฮ้ย B เคลียร์ B เคลียร์
B มีตัวนึง
Our spike carrier is killed.
เก่ง
Spike down B. One enemy remaining.
โอ้ยทีไอ้เหี้ยมึงนี่แม่งรอกูตายก็ไอ้โรคจิตลดคำหยาบหน่อยได้ไหมเหี้ยเด็กบางตัวหยาบกว่ากูอีกมั้งฟังนะครับ บางทีคำพูดของผมมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ เรียนรู้แยกแยะแก้ไขกันเองนะโตๆกันแล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่โตพอก็นั่นนะโอ้โห
Last player standing.
โอ้โหทีเฮียตอนแรกก็ว่าเป็นตัวเลือกอยู่หรอกคนที่ห้า
เดี๋ยวเอาสแกน
ขอบคุณสำหรับ100 bit ครับเทก้าเพื่อน
ช่วยเด็กๆจากคำหยาบช่องนี้ด้วยช่วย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 ด้วย
ตายเฮ้ยติดติดเพื่อนกูโล
โอ้โหเลยมาแล้วไอ้เหี้ย
Last player standing.
ให้จางจังเบชชาหวานเจี๊ยบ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 ช็อตนี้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 บัตเดินด้วยความกล้านะ
ควายไม่โดนกูทั้งนัด
เย็นพี่อย่าเพิ่งด่ากัน
ไม่ market บัส market
ตายเฮ้ย
You had your fun. My turn.
สลามอะลัยกุมอะลัยกุมสลาม
ฉก กูวิ่งฉกมาเองไอ้สัตว์มาตามมา
แม่งตกใจกูไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้โห ไอ้สัตว์เราเก็บปืนเลยดิ เปิดได้ทีน้อง ที่ซ้ายที่ซ้ายระวังที่ซ้าย
ไอ้คนมีชนิดเปิดเฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
รอก่อนรอก่อน ทีเดี๋ยวพี่เล็งไอ้นี่ เดี๋ยวน้อง เดินเดินเข้าเดินเข้าเดินเข้าเราเดินเข้า ไหวน้อง ซีทีมาตัวนึง
สองตัว
เขียนแม่งกูบอกเลยแม่งสวยสัตว์นะ
ว่ามันเช็คว่ะ
ไม่เช็คไม่เช็คไม่เช็คไม่มีทาง
One enemy remaining.
ฟูกันเต้า เฮีย what a freak
มันเช็คนี่มันไม่ยิง
Get out of my way.
เฮ้ยก๊อฟไอ้เฮีย
Revealing area.
เฮ้ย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 อะไรอ่ะไอ้เฮียนี่แม่งยิงพี่กูไอ้สัตว์แป๊บนึงนะพอคืนก่อนได้ได้ได้พี่ได้
พี่กูไปไหนเอพี่
อ้าว
Scanning ahead.
เฮ้ยเดินมา
ดันอีกแล้ว
ช็อตตัวนึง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 
ไม่ได้เลยมันฉกเลย
ไม่สองตัวมัน
มาได้ป่ะนะ
ไอ้โซ่ตัว
ตาย
Duck. Blocking sight.
อยู่ไหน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 
เฮ้ยโอ้โหหัวแตกแล้วด้วย
ตาย
No charges left.
อ้าว โอ้โหไอ้เหี้ยปิดประตูทำไม
Spike down
จะรู้ไหมมึงพูดสิ
Revealing area.
เฮ้ยคิวจอยคิวจอยอยู่เอเมนด้วยคิวจอยเซตไฟอยู่ โอ้ยโอ้ยเก่งสอง
เลยเหรอ
Last player standing.
110ไม่ซื้อก่อยสัตว์
Three gone.
ยิงแล้วขับเลย
เออีกแล้วอีกแล้ว800,000กว่าตัว
Reloading.
ทีเฮีย
เฮ้ยไม่กล้าเข้า
Enemy spotted A.
ตาย
สวยแล้ว
มาฮะ
One enemy remaining.
เฮียนี่ใจร้อนใจร้อนนอนวัดไอ้สัตว์จังหวะนี้แหละ
รอไป
ว้าว
Last player standing.
อุ้ยจังเดินทำไมอะจัง
เหลือหนึ่งเหมือนเดิมตัวเนี้ย
จังจังอย่างนี้กับพี่ชา
เฮ้ยสวยเลยจัง
Clutch.
โอ้เวลาสวยแล้ว
น้องชิปนะพี่บัต
ไม่มันหาโทษมั่วไอ้เหี้ย
I hate to say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan?
มันไม่น่าโทษใครหรอกมันกระโดดกลางลานขนาดนั้น อันนี้มึงบอกใครครับ
ยิงโดนให้หน่อย มีลิงตัวหนึ่ง
ระวังบีระวังบี
ตัวว่ามัน
แกนซีที
วุ้ย
يلا مشينا.
มึงเอาเนี่ย
พี่ช่วยแล้ว
โอ้ยอย่าพี่เอา
โอ้ยลบ78ลบ78
ก๊อฟเน้นหน่อยเพื่อนก๊อฟเน้นหน่อยเราต้องเน้นนะเว้ย
ชูใจลบ78
ก๊อฟเด้งก๊อฟจังหวะนี้ต้องเด้งแล้วเด้ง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 เย็ดโอ้ยไอ้เหี้ยคนไอดอล
Spike
ไอ้สัตว์นี้ไม่คนไอดอลอ่ะอยู่ B main เฮ้ยก๊อฟ B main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 
One enemy remaining.
เปิดตีเปิดตี
My turn. One enemy remaining.
เองไอ้เหี้ยทีดักแบบไอ้เหี้ยไม่ต้องออกอ่ะ
ช็อตช็อตช็อต
เขาแล้วเขาแล้ว
เขาแล้วเขาแล้ว
โอ้โหแล้วกูจะหันไปช่วยเพื่อน
My ult's ready.
จะช็อตจะช็อตลองทีพี่
What dash
Spike planted.
พี่เอกลงไป
เจอกูหมุน
สัตว์โดนโดน
กูลง
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮียห้าเล่มเขาที่หัวเราเนี่ยไปยิงประตูยิงประตูยิงประตู
ดูเนตตูดที
It's you and me.
เฮ้ยใครแม่งไม่ไหวกันเหรอวะ
โอ้โห80 80ไอ้ Spike planted.
หน้าเมนหน้าเมน
เมนตัวบัก
Last player standing.
Stay down.
อยู่ไหนบ้างวะ
เด้งเด้งกันไหนเด้ง
Spike planted.
ไอ้บ้านมึงโชว์ทีดิเพื่อน
One enemy remaining.
เฮียเขาอยากฉีกเสื้ออุ้ยอุ้ยอยู่ไหนเฮ้ย
ข้ามดิข้ามดิ
อุ้ยแย่แล้วจังเอา
โอ้โห
จะหมดแล้วหมดแล้วจังใจเย็น
ฮะอะไรพี่
สวยจังจังใจเย็นมาร์เก็ตตัวหนึ่งอยากเพิ่งออกนะ
Spike planted. Last player standing.
โอ้โหโอ้โห
Grounded.
เฮ้ยอุ้ยเฮียเอ้ยมันเป็นของแขกกู เองแล้ว โดนพังปะ
ยังไม่ครับยังไม่โดนเฮ้ยบนข้างบนทีบนข้างบน
โอ้โหไอ้สัส เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ที่แม่ง
กลางอยู่กลาง
ออกแนวฟุกนี่หว่าไอ้สัส
ดูช็อตอยู่
ไม่มีช็อตนะเฮ้ยช็อตทอมมิดตัวนึงทอมมิดตัวนึง
ตัวระวังตัวระวังตัว
ทอมมิดมาทอมมิดมาเพื่อน
ข้างบนไอ้กูเหลือหนึ่งกูเหลือหนึ่งที
One enemy remaining.
ตาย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 
Wow, so embarrassing.
เฮ้ยโอ้
ไปกลับมีลิงก์ไหมเพราะว่า
เดี๋ยวโดนฉกเก็บของไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูถือปืนไปเลย
สวยสวยสวยกลับเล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 ย บีเมนมีบีเมนเปิดแต่เข้า สวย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 ใจเย็นเลย รอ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 ใจเย็นพี่ตายยิงค่อยปาดพี่ตายยิงค่อยปาด
No charges left.
เฮ้ยลงมิดก๊อฟ
ครบติด
One enemy remaining.
ตาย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  ยังนอนหลับตาไม่ต้องตื่นยอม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 
บ้านมันจะย้อนกลับมาเก็บ
ตายตาย
เพราะว่า
เฮ้ยอยู่ช็อตโอ้มิดตัวนึงซ้าย สวยเฮ้ยคิวจักรกระโดดลงมาหลังไฟแล้ว
Last player standing. Spike down A. You should run.
มีโดนบีนะโดนบี
โดนบีเหรอ
ใช่โดนเร็วโดนเร็ว
พี่กูไป
โมะทีสวยน้อง
Enemy kill.
ตายตายตก โคตรเชียบโคตรเชียบโคตรเชียบ
โดนเน็ตโดนเน็ต
One enemy remaining. Spike down B.
โอ้ยเฮียเฮ้ย โคตรบ้า เดี๋ยวเอาบอมให้พี่ตาไอทีมล้อมมืดได้ปะ สวยสวยสวยรอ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  พร้อมยังทีเอาเลย เอาเลยเอาเลยที สายเคียร์ อุ้ยเอาซีทียิงทะลุสมองใส่กู
มีหลุดประเทศ
มีป้อมอยู่มีป้อมอยู่
เล่นกันมาสองคนนะ เอ้ยพี่กล้องพี่เห็น
ตายแล้ว
ตัว
เอ
พี่ดูช็อต
จังแอบเลยจังแอบเลย
มาช็อตมาช็อตมาที
เดี๋ยวสวยสวยมี
One enemy remaining.
รอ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 
Spike down A.
Camera taken out.
เฮ้ย recon
Reloading.
ตาย
Grounded.
เข้าอยู่ได้
No charges left.
ตาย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 
My ult's ready.
One enemy remaining.
City, city, city.
ทีมาไว้ที่
เฮ้ยสวยแอบลืมแอบได้ป่ะกูไปช่วยมึงกูไปช่วยมึงตายตายโอ้โหเยี่ยสวัสดิ์40ใจเย็นใจเย็น
Shot down.
Spike planted. Last player standing. One enemy remaining.
สวย สวยจบสักทีไอ้สัตว์เหี้ย
เฮ้ยเล่นต่อปะ
ฮะเอาพี่ตายเหนื่อยแล้วพี่
My ultimate is ready. Spike
The defenders win.
Back to my workshop. Still much to be done.